ช่วงนี้บ้านเฮาก็มีปัญหาจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างจะเยอะ ปีนี้นี่จะอยู่กับเฮาเมิน อ่า ณ ถึงตอนนี้นี่ก็ ก็ยังบ่มีวี่แววว่าปัญหาของฝุ่น พี เอ็ม ขนาดจิ๋วที่เฮาฮ้องว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยจะลดลงไป ตามปกติทั่วไปที่คนบ้านเฮาฮู้เนี่ยก็จะฮู้ว่ามันจะทำอันตรายกับระบบการหายใจค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าระบบผิวหนังนี่อาจจะยังบ่ค่อยฮู้กัน ดังนั้นวันนี้เราจะมาให้ความรู้เนาะ เกี่ยวกับว่ามันทำอันตรายอหย่างกับผิวหนังเฮาพ่อง มันมีผลวิจัยมาว่าฝุ่น พี เอ็ม ที่เราหันขนาดน้อยๆนี่นะ ดูตามรูปนี่ในหนึ่งลูกบาศก์เมตรนี่นะ ถ้าเรามีฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เพียงแค่ สิบ ไมโครกรัมเนี่ย ต่อหนึ่งลูกบาศก์เมตรเนี่ย มันจากผลงานสามารถจะกระตุ้นการอักเสบของผิวหนังเขาได้ โดยการที่ว่ามันไปทำลายโปรตีนที่ผิวหนังที่ชื่อว่าฟิลแลกกริน พี เอ็ม สองจุดห้า นี่นะ นอกจากว่าตัวมันจะมีอันตรายแล้วมันก็ยังสามารถที่จะเป็นตัวที่จะพาสารเคมีต่างๆที่มันเกาะกันเนี่ยเข้ามาสู่ในเซลล์ของผิวหนังเราได้ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดอาการอักเสบมีผื่นคัน นอกจากนั้นในคนไข้ที่มีอาการพวกหมู่นี้อยู่แล้วเนาะ อย่างเช่นพวกที่เป็นภูมิแพ้ผิวหนัง หรือว่าผิวหนังที่มันอักเสบอยู่แล้ว พวกสะเก็ดเงิน พวกสิว แล้วก็ผมร่วง การที่มีฝุ่น พี เอ็ม ที่จับพวกสารเคมีต่างๆหมู่นี้อยู่เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีอาการหนักขึ้น ได้มีการทดลองในห้องปฏิบัติการที่มีรายงานว่าเซลล์ของมนุษย์เราเนี่ยถูกทำลายจากการที่เราสัมผัสฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หรือที่ค่า เอ คิว ไอ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสองร้อย ในเวลาเมินๆ นับตั้งแต่ สอง ชั่วโมงขึ้นไป ก็พบว่าผิวหนังของเราเนี่ยถูกทำร้ายจากสารอนุมูลอิสระที่มาจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อันนี้ก็คือรูปภาพที่แสดงกลไกของร่างกายที่เสียไปหลังจากที่เราเจอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในรูปภาพจะเห็นว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่จับกับสารก่อมะเร็ง ในรูปนี้ก็มีชื่อว่า พี เอ เอช ชื่อเต็มก็คือ Polycyclic Aromatic Hydrocarbon หลังจากจับกับสารก่อมะเร็งแล้ว กลไกของผิวหนังก็มีการเปลี่ยนแปลงไปจนในท้ายที่สุดก็คือหน้าที่ในการป้องกันสิ่งแวดล้อมอันตรายจากสิ่งแวดล้อมภายนอกของผิวหนังนี่ก็เสียหายไปผลจากการถูกทำลายจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มีตั้งแต่ระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว ระยะระยะสั้นเนี่ย อย่างเช่นเราไปสัมผัสใหม่ๆเนี่ย ก็บางทีก็จะระคายเคืองแล้วก็มีผื่นแดงคันอย่างที่เราเห็นในรูปเนี่ย อันนี้ก็แค่เกาเกาคันๆ ถ้าเป็นมันนักก็กินยาแก้แพ้เหีย ถ้ายาแก้แพ้เหียบ่เกินห้าวันก็หาย อย่างรูปที่สองนี่ก็คือสิวสิวโพด สิวโพดนี่ลองดูดีๆนะจ๊ะ มันก็เกิดจากสิว สาเหตุมันก็มีหลายอย่าง แต่ก็ฝุ่น พี เอ็ม นี่ก็แม่นได้อันหนึ่ง สิวโพดนี่จะเห็นมันจะเป็นเม็ด จะเต่าๆกัน แล้วก็มันจะบ่มีหัว แล้วก็รักษาก็ยากอยู่ มันจะมียาของมันโดยเฉพาะ ซึ่งมันจะยาของมันจะบ่เหมือนกับยาสิวทั่วไป ถ้าใจยาสิวทั่วไปนี่บ่ได้ เพราะว่ามันเป็นสิวที่เกิดจากอาการแพ้ สิว เอ่อ ผื่นอันหนึ่งก็คือผื่นอักเสบ ผื่นอักเสบนี่ก็คือว่าการที่เราเป็นผื่นเมินๆ ผื่นตอนแรกอาจจะเป็นภูมิแพ้เล็กน้อย แล้วก็เกาๆคันๆ ก็จะเนี่ยคือมีอาการคันเห่อแดงนักขึ้น เป็นระยะเวลานาน ถ้าปล่อยไปนานๆก็จะกลายเป็นผื่นอักเสบเรื้อรังได้ เหมือนดังในรูปนั้น ผื่นอันที่สองนี่เป็นห้องว่าผื่นลมพิษ อันนี้เป็นผื่นที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ฮู้ แล้วก็จะได้ตระหนักถึงอันตราย ถ้าเราเป็นผื่นแบบเนี้ยมันเป็นผื่นผื่นภูมิแพ้ชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างจะอันตราย มันจะเป็นปฏิกิริยาทางผิวหนัง ที่มีผื่นเป็นนูนๆกลมๆ อย่างที่เห็นในรูป ถ้าเป็นเฉพาะในรูปนี่แบบบ่เยอะ เป็นแค่บริเวณแบบกว้างนัก อันนี้ก็เฮาก็ใช้ยากิน ยาทา แต่ยากินนี่มันจะมียาเฉพาะโรคของมัน ธรรมดายาแก้แพ้ทั่วไปนี่จะเอาไปอยู่ อันนี้ต้องต้องมาหาพบแพทย์ ถ้าผื่นแบบแบบนูนๆแบบนี้นะ แต่กรณีที่เราเป็นนักเป็นทั่วตัวเนี่ย ตรงนี้น่าจะอันตราย เพราะว่าผื่นชนิดนี้มันจะทำให้เส้นเลือดเราเนี่ยขยายไปทั่วร่างกาย จากผลปฏิกิริยาทางภูมิแพ้ ซึ่งภูมิแพ้ชนิดที่เรากำลังอู้ถึงก็คือ เป็นภูมิแพ้ที่แพ้ต่อ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งธรรมดามันก็บ่ใช่มีเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า อาจจะเป็นแพ้อย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่น แพ้จากการกินกุ้ง แพ้แมงบ้งหรือบางคนแพ้ผึ้งต่อยที่หมอมักเจอเป็นประจำก็ผึ้งต่อยแล้วก็มักจะเข้ามาคลินิกนี้ แต่ถ้าเป็นเยอะมีอาการถึงขั้นจะช็อกเนี่ย หมอก็ไม่อยากแนะนำให้มาที่คลินิกหรอกเพราะว่ามันต้องเป็นการช่วยเหลือที่ค่อนข้างจะเร่งด่วนกำเดียวเราก็มาดูว่าอาการที่ว่าจะช็อกเนี่ยมันจะเราจะมีอาการจะใดแต่อันดับหนึ่งอะเราต้องดูก่อนว่าผื่นที่นูนๆเนี่ยที่เป็นลมพิษอะมันจะเป็นทั่วตัวแล้วก็เกาตลอดเวลาแล้วหน้าก็จะบวม ลักษณะผื่นลมพิษชนิดเนี้ยว่าจะแพ้จากอย่าง เอ่อเราจะฮ้องเป็นภาษาอังกฤษว่า anaphylactic shock ความหมายแพ้ที่ทำให้เกิดอาการช็อกตรงนี้ที่เราฮ้องว่า anaphylactic shock เนี่ย ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพราะเป็นอาการแพ้ที่มีระดับที่รุนแรงที่สุดแล้วก็อาจจะมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ อันนี้อันนี้เราจะอู้ถึงเฉพาะที่เป็นผื่นแดงนูนเนี่ยเนาะซึ่งอาการอันดับแรกถ้าสมมติว่ามันจะเป็นถึงขั้นช็อกเนี่ยเราก็สังเกตดูข้อที่หนึ่งจะเป็นผื่นแดงนูนๆแบบลมพิษแบบที่บ้านเราอะฮ้องน่ะแต่มันแบบเป็นนิดหน่อยแบบเป็นที่แขนที่ขา เป็นบริเวณน้อยๆมันมันมันแบบจะอั้นมันส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยมันจะเป็นทั่วตัว แล้วก็เกาคันบางทีเกาคันจะปหน้าบวม แล้วก็ข้อที่สองเนี่ยอาจจะมีอาการเมาหัวไข้หากคล้ายกับเราจะเป็นลม บางคนก็มีปวดท้องลูกท้องนี่ไม่ค่อยปะเท่าใดนะส่วนใหญ่จะปะพวกคลื่นไส้ แล้วก็หน้าจะดูสีซีดๆแล้วก็จะรู้สึกว่ามีอย่างจุกอยู่ที่ลำคอแล้วก็กลืนลำบาก วันก่อนก็เพิ่งปะไปคนหนึ่งเป็นน้องอายุสิบสองปี แพ้ อย่างก็เดี๋ยวก่อน เออแพ้ ผึ้งต่อยพอหมอนั่งซักประวัติไปสักสองสามกรัมเนี่ยหน้าแกก็ง่มลงง่มลง วัดความดันก็ได้เจ็ดสิบ แล้วก็หมอก็ กระจายรีบ เออเปิ้นไปโรงพยาบาลพอดีโรงพยาบาลมันอยู่ใกล้คลินิกเนาะ ก็บอกว่ากระจายไปก่อนก็แล้วกัน มามาซักประวัติละพอดีวัดความดันได้น้อยก็เลยกระจายให้รีบไป
Why you never said you felt that way? And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same.
เพราะมันเป็นอาการของความหมายคำว่าแพ้บางทีมันก็จะแพ้ไปที่ระบบการหายใจทำให้การหายใจเนี่ยหายใจลำบากอาจจะมีเสียงดังวีดวีดก็คือคล้ายๆคนเป็นหอบนั่นน่ะ แล้วก็ไป แน่นหน้าอกใจสั่นที่ไปจรก็อ่อนแล้วก็ทำให้ความดันโลหิตเนี่ยต่ำ อู้จาก็ชักจะมาเป็นกำตัวมือเท้าก็เย็น
Change I need today.
I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
ถ้าเรามีอาการคันเป็นผื่นนูนแดงแบบลมพิษอ่ะ อย่างที่หมอให้ดูเป็นตัวอย่างนั้นนะ แต่ให้แนะนำเนี่ยบ่ต้องไปรอมันอันตรายจนถึงขั้นจะช่วยเหลือตัวเองได้ยากลำบากหรือว่าบางทีบ้านเราก็อยู่ไกลโรงพยาบาลเนาะไม่ต้องไปรอข้อสองถึงข้อสิบละ ถ้าเราเริ่มมีนูนๆแดงๆกระจายเสาะหายาแก้แพ้ใกล้ตัวน่ะใกล้บ้าน ซื้อกินไปก่อน อย่างเช่นพวก ซี พี เอ็ม อาตาแลกเซทริซีน อ่า เป็นต้นเพื่อลดความรุนแรงและป้องกันอาการช็อกไปก่อนแต่มันบ่ใช่ป้องกันได้นักนะอย่างน้อยมันก็ลดความรุนแรงได้ได้พ่องแต่ถ้าเขาแพ้นักมันก็จะนูนนูนนูนอยู่ตลอด เป็นอาจจะมาหายง่ายก็ต้องไปหาคลินิกที่ใกล้บ้านก็ได้ที่หมอเป็นรักษาได้อะแต่ถ้าสมมติเป็นทั่วตัวยิ่งบวมยิ่งคันยิ่งใจไม่ดีก็อย่างบอกก็ต้องกระจายรีบไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดเพราะหมอมันจะได้ประเมินสภาพระดับการแพ้ ว่าเราจะต้องแก้จะใด การที่เราสัมผัส พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างจะนานและก็เรื้อรัง ก็จะทำให้เราเก่าๆคันๆ ยังให้เกิดโรคที่เราฮ้องว่าโรคเรื้อนกวางหรือภาษาอังกฤษฮ้องว่าเอ็กซิมา ก็คือก็คือการเป็นภาวะผิวหนังอักเสบเรื้อรัง ซึ่งจะเป็นผื่นบางทีก็หนาบางทีก็แดงอย่างลักษณะที่เห็นนี่ แล้วก็เก่าๆคันๆจะมีรอยเก่าบางทีก็ มีน้ำเหลืองไหลซึม โรคนี้ปะกันนัก ที่เข้ามา ตรวจแล้วก็มารักษาโดยเฉพาะในคนสูงอายุอ่ะ บางทีหมอก็เอ็นดูเหมือนกันอ่ะ เก่าๆคันๆจนปอเลือดไหลซิบๆซับๆบางคนเอามีดขูด ลูกหลานก็บ่เข้าใจก็ไปสั่งอุ้ยว่าอุ้ยไม่ได้ไปเกานัก แต่ความจริงมันบ่ใช่แม่นนะมันต้องเข้ามาให้หมอเป็นคนรักษาแล้วก็เวลาเพิ่นอธิบายก็ต้องฟังความมันต้องเข้าใจ เพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากในตัวเฮาอ่ะ มันบ่ใช่ว่าจะเอายาอย่างมาทาก็ได้เนาะบางคนก็ไปซื้อยาทาแก้แพ้ที่หมอเคยปะนะ ไม่ใช่ว่าทาวันสองวันนะทาเป็นสี่ห้าปีโดยเฉพาะยาที่เป็นห้องว่ายาแมวอ่ะที่หมอเคยอู้ในคลิปก่อนๆอ่ะยาแมวนี่เป็นยาสเตียรอยด์แบบ ที่ชนิดที่ มี ความเข้มข้นของสเตียรอยด์เนี่ยค่อนข้างจะสูง แล้วทาไปเมินๆนะหนังบางจ่อยเลยอ่ะที่หมอเคยหันอ่ะไปปอคันอยู่ข้างในอ่ะ
Fake a smile until I look away.
อันที่สี่นี่ถ้าเป็น ผู้หญิงที่ฮักสวยฮักงามนี่ถ้าจะไม่ค่อยชอบตัวใดอ่ะเพราะการสัมผัสฝุ่น พี เอ็ม เมินๆเนี่ยนะแล้วก็ระยะยาวที่สะสมไว้ผิวหนังเนี่ยจนทำให้ผิวหนังเราเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลง เนี่ยให้เราแก่ก่อนวัยแล้วก็มีริ้วรอย
Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going Wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't
วิธีปกป้องอันตรายที่เกิดจากฝุ่น พี เอ็ม ในแง่ของโรคผิวหนังที่หมอจะแนะนำก็คือข้อหนึ่ง เราพยายามเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง เวลาช่วงที่มีฝุ่น พี เอ็ม เยอะๆพยายามอยู่ในบ้านจะได้ไม่ต้องไปสัมผัสฝุ่นเยอะ ข้อที่สองถ้าเราจำเป็นต้องออกไปเนี่ยค่ะอาจจะจำเป็นต้องใช้กันแดดทาทั้งหน้าทั้งแขนขา นะ มันก็จะดีเพราะว่าจะยากให้ฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยมันมาซึมเข้าร่างกายนะ ปกติกันแดดที่เป็น physical เนี่ยมันจะกันบ่ให้ สิ่งพวกนี้เข้าไปหาผิวหนังเขาได้ ข้อที่สาม อาจจะจำเป็นต้องเลือกครีมบำรุงผิวที่เหมาะกับผิวตัวเองอ่ะเพราะว่าหลังจากที่เราอาจจะถูกหรือสัมผัส มันอาจจะย่างให้ผิวหนังเราเนี่ยได้รับอันที่ภาษาอังกฤษเราเรียกเขาว่า injury เนาะ ก็คือ ถูกทำลายเป็นบางส่วนเขาก็ใช้ครีมบำรุงผิวเนี่ยช่วยซ่อมแซม ข้อที่สี่ก็ เราจะต้องอยู่ในห้องที่มีบริเวณที่มิดชิดกันฝุ่นข้างนอกเข้ามาให้ได้มากที่สุด ข้อที่ห้าบางคนถ้ามีกำลังซื้อก็เราก็อาจจะซื้อเครื่องฟอกอากาศไว้ในห้อง แต่เครื่องฟอกอากาศช่วงนี้ก็หาหายากเหมือนกันเนาะบางคนก็ต้อง pre-order แต่ถ้าเรามีสตางค์นะเราก็ซื้อไว้ก็ดีเหมือนกันหมอว่ามันก็มีประโยชน์อยู่ ดีกว่าเรา ไปเป็นโรค หลายอย่างรวมถึงระบบการหายใจที่ หมอเจียงไฮ้เป็นให้ความรู้ว่ามันค่อนข้างจะอันตรายมันก็แต่ที่หมออ่านดูนี่นะ มันซึมเข้าไปในปอดเราแล้วก็ซึมเข้าไปในเส้นเลือด แล้วไปทำอันตรายถึงระบบ สมองก็ได้นะบางทียังให้สมองเสื่อม นึกถึงอันตรายแล้วก็การซื้อเครื่องฟอกอากาศนี่ก็หมอว่าคุ้มอยู่ ปลูกต้นไม้ฟอกอากาศนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ หมอก็พยายามปลูกทั่วบ้านกันอะแต่ก็เสียเวลาในการรดน้ำ ก็ต้องเลือกเอาอะเนาะ มันทำความสะอาดบ้านเอออันนี้ก็แน่นอนละโอ้ละมือนะกูเตือหันฝุ่นนะตอนหน้าฝนหน้าหนาวนะบ้านนี่แบบมีฝุ่นเลยอะ เอาเอามือวางตรงไหนก็มาเป็นอย่างโอ้พอมาหน้าช่วงเนี้ยที่ฝุ่น พี เอ็ม เยอะๆนี่นะบางทีเอาวางตรงไหนเอาขึ้นพอโอ้ตายละมีแต่หอยดำฝุ่นก็ต้องโอ้วันวันนี้ล้างมือจะเป็นร้อยครั้งแล้วก้า ปลายปอคันเลยนะ หมอนี่ต้องเอาผ้านี่เช็ดอยู่บริเวณในห้องอะห้องตรวจอะ <laughs> เจ็ดมันขนาดอะเพราะเพราะว่าเวลาเราไปโดนมันมันก็คันอะแล้วก็ดำฮะ แถมอันหนึ่งนะถ้าออกนอกบ้านนะเราก็ใส่เสื้อกัน พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็กันแดดได้ตัวอะ นี่นะรูปที่หมอคือพอนี่นะเปิ้นฮ้องว่าเสื้อฮูด หมอก็ซื้อในแอปนั่นนะแอปอย่างแอปหนึ่งเนี่ยบอกบอกแล้วเนาะเดี๋ยวจะหาว่าโฆษณา แต่ราคามันประมาณร้อยซาวร้อยสามสิบต้นๆเนี่ย มันก็ใส่กับใจได้หรอเวลาออกแดดร้อนๆนี่มันกลายเป็นมาฮ้อนนะ หมอนี่ใส่ คลุมตึงหน้าคลุมตึงแกนตาแกนตาก็ใส่แว่นกันแดดไง เวลาเขาออกไปตั้งนอกอะเพราะว่าถ้าออกไปเมินๆนะนอกจากแดดแล้วฝุ่น พี เอ็ม นะ น้ำหูน้ำตานี่มันไหลแต๊ๆนะ การที่เราป้องกันฝุ่น พี เอ็ม นี่นะ คนที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษอะโดยเฉพาะกลุ่มที่เขาฮ้องว่ากลุ่มเปราะบางเนาะ ก็คือกลุ่มที่มีความต้านทานของผิวหนังน้อยอย่างเช่นละอ่อนเนี่ยละอ่อนนี่ผิว ผิวเปิ้นกำลัง กำลังใหม่เนาะหมายถึงว่าผิวละอ่อนนี่จะเป็นเป็นผิวที่จะมีอาการแพ้เนี่ยง่ายแล้วผิวคนใหญ่นะ ตรงนี้ต้องระวังแล้วก็คนสูงอายุคนสูงอายุนี่ก็คล้ายๆกับละอ่อนนั่นน่ะ กลายเป็นแบบว่า อ่อนแอแพ้ง่ายไปเหียกับคนที่มีภูมิต้านทานต่ำน่ะพวกนี้มักจะมีอาการแพ้ได้ง่ายและแถมคนหนึ่งก็คือกลุ่มเบาหวานกลุ่มเบาหวานนี่ต้องระวังไปเกือบจะกูเรื่องอะ เรื่องผิวหนังนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็ภูมิต้านทานทางในนี่ก็ตึงตึงจะอ่อนแอกว่าคนอื่นเนี่ยคนที่บ่ได้เป็นนั่นนะ แล้วก็ต้องดูแลผิวหนังเป็นพิเศษล่ะเพราะว่าถ้าเบาหวานเกิดไปเก่าไปคันจนเป็นแผลก็ย่าให้แผลหายจ้าแล้วเผลอๆก็ติดพวกแบคทีเรียแทรกซ้อน ก็เกิดอันตรายกลายเป็น ติดเชื้อในกระแสเลือด ข้อที่สองกลุ่มพวกที่เป็นโรคผิวหนังเรื้อรังอยู่แล้วเนี่ยซึ่งเขาก็แพ้อยู่แล้วเนาะสารพัดอ่ะอันนี้ก็ต้องระวังเพิ่มไปแพ้ พี เอ็ม แบบอันนี้ก็ ก็ไปกันใหญ่ยิ่งเนี่ยเก่าๆคันๆกันอยู่หั่นนะเนาะแล้วก็หายจ้า ทุกอย่างเลย